สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ เป็นบอร์ด iMac นะครับ 27 นิ้วนะครับ ปี 2015 5K นะฮะ อาการที่มาก็จะเป็นอาการที่เวลาเราทำการกดเปิดเครื่องไปแล้วเนี่ยเครื่องมันไม่ติดเลยนะครับ ต้องรอประมาณชั่วโมงหนึ่งถึง 2 ชั่วโมงนะครับ เครื่องถึงจะติดเองนะครับ ในอาการนี้เนี่ยก็จะเกิดจากตัวระบบชุดเมนบอร์ดนะครับที่มีการจ่ายไฟนะครับไม่เสถียรนะครับทำให้ มีอาการที่เครื่องเนี่ยมันเปิดไม่ติดนั่นเองนะครับ ถึงเราจะกด switch on นะครับ กดปุ่มเปิดเครื่องด้านหลังเครื่องนะครับ เครื่องก็จะเปิดไม่ติดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาการที่มานะครับ ซึ่งเราสามารถสังเกตได้ง่าย ๆนะครับ ถ้าเราทำการแกะเครื่องนะครับแล้ว ในส่วนของตัว สถานะไฟตรงนี้นะครับ เราสามารถสังเกตจากสถานะไฟตรงนี้ได้นะครับ ไฟตรงนี้มีทั้งหมด 4 เม็ดด้วยกันนะครับ เม็ดแรกนะครับ จะเป็นเม็ดไฟจาก power นะครับ ถ้า power supply ทำงานปกตินะครับ เม็ดแรกก็จะติดนะครับ ไฟเม็ดที่2นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบชุด standby เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นในส่วนของตัวชุด3โวลต์5โวลต์ EC นะครับ ถ้า EC ทำงานนะครับ ไฟเม็ดที่ 2 ก็จะติดนะครับ ไฟเม็ดที่ 3 จะเป็นในส่วนของตัวการ์ดจอแสดงผลนะครับ การ์ดจอก็จะอยู่ตรงตำแหน่งตรงทางด้านนี้นะครับ ไฟเม็ดที่ 4 ก็จะเป็นในส่วนของตัวซ็อกเก็ตแพจอนะครับ ถ้ามีการเสียบแพจอมาไฟเม็ดที่ 4 จะต้องติดนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ 4 เม็ด ทีนี้ในส่วนของตัวระบบชุด on เครื่องนะครับ จะเกี่ยวกับระบบชุด HM นะครับ ที่ทำหน้าที่ในการเปิดการทำงานของตัว3โวลต์5โวลต์นะครับ เพื่อที่ให้ CPU มันทำงาน นะครับ ถ้าชุด PCH ตรงนี้ทำงานไม่ได้นะครับ เครื่องก็จะเปิดไม่ติดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาการที่มานั่นเองนะครับ วิธีการแก้ไขก็ทำการเปลี่ยนนะครับ ตัวชิป PCH ตรงนี้นะครับ เพื่อที่ให้เครื่องเนี่ยสามารถกลับมาเปิดติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ผมอันนี้ก็จะเป็นอาการที่ ทำการซ่อมไปนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่มีอาการแบบนี้นะครับ สามารถส่งเข้ามาให้ทางร้านตรวจเช็คได้นะครับ ทางร้านมีทั้งหมด 10 สาขาด้วยกัน สามารถเข้าไปดูตำแหน่งหน้าร้านบนหน้าเว็บไซต์ Smile IT Service ได้เลยนะครับ
add ไลน์แล้วส่งชื่อ